วันศุกร์นะ เป็นวันที่เสน่ห์แรงเป็นวันที่มีความรื่นเริงบันเทิงใจ ยิ้มหัวเราะมีเสน่ห์ไปที่ไหนใครเขาก็ต้อนรับเพราะว่าเป็นคนแห่งความสุขไง เห็นคนเป็นสุขแล้วก็รู้สึกร่าเริงเบิกบาน วางตัวแต่งเนื้อแต่งตัวผมพูดคำจาดูแล้วงดงามนะ ดูแล้วรู้สึกว่าเขาเรียกมันจรรโลงใจ มีรสนิยมดี รสนิยมทาง ความคิดคำพูดการกระทำการเลือก เสื้อผ้า นะบุคลิกอาหาร ที่เที่ยวคือทำอะไรที่มันเขาเรียกว่า จะต้องมีความ สุขเนี่ยให้มาถามคนวันศุกร์จำไม่ง่ายทีนี้คนวันศุกร์เนี่ยนะ ด้วยความที่ หลายคนเขาชอบมองว่าเป็นดาวค้างฟ้า <laughs> จริงแล้วป่ะ คนนั้นไม่ค่อยกล้าเข้าหาถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเรามีเสน่ห์มากนะแต่เขาไม่ค่อยกล้าเข้ามา หาเรา นะมันทำให้คนวันศุกร์ในบางครั้งหลายต่อหลายคนเลยอ่ะ ก็งงๆว่าเราก็หน้าตาดูดีทำไมไม่ค่อย มีความรักจริงๆหรือในบางครั้งแม้นมีความรักแล้วก็แล้วแต่นะ แต่คนวันศุกร์เองอ่ะก็จะพบว่า ตัวเองมีความรักในช่วงสั้นๆแล้วก็จบไป เพราะคนที่เขาคบกับเราอยู่ในบางครั้งเลยอ่ะ เขากลัวว่าเราจะไม่รักเขาจริงๆไง คือไม่เชื่อว่าเนี่ยเรารักเขาจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเรามีเสน่ห์แบบนี้เราจะไปรับไมตรีจากคนอื่นหรือเปล่าทำนองนี้นะ มันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มนะ ของความ ท้อแท้ ที่จะมีเราอยู่ในชีวิตดังนั้นคนวันศุกร์ บางครั้งมันไม่ใช่ความผิดอะไรของเราหรอก เราจะค้นพบว่าความรักความสัมพันธ์ของเราอ่ะ มันเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดอ่ะ หลายรอบ แล้วก็บ่อยๆนั่นน่ะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติคนวันศุกร์อยู่แล้ว แต่สิ่งที่อาจารย์กำลังจะมาบอกตอนนี้ก็คือ อ้าวแล้วจังหวะไหนล่ะอาจารย์ ที่จะคาดหวังผลได้ ว่ามันมีโอกาสที่จะ สำเร็จในระยะยาวกล่าวคือ เป็นจังหวะที่ได้เจอคู่แท้เป็นจังหวะที่ได้เจอคนที่ อยากจะมีอนาคตร่วมกับเราไปอ่ะ เราลองมาดูนะถ้าเราในวัยต้นๆหน่อย ถ้าเราวันศุกร์นะเข้าสู่ช่วงอายุ24ไปถึง27มันจะเป็นช่วงจังหวะที่คนวันศุกร์นั้นน่ะ เขาเรียกว่ามีโอกาสกันแล้วกัน ที่จะได้สรุปเรื่องความรักความสัมพันธ์ในแบบที่ เป็นความมั่นคง ใครคบกับเราตั้งแต่24แล้วก็ยาวไปถึง27ถ้าไม่ใช่ก็จะออกไปเอง แต่ถ้าใช่ขึ้นมาก็จะแต่งงานแต่งการอยู่กินได้ พอ32ถึง35อันนี้เป็นช่วงที่มั่นคงเพิ่มขึ้นมาแล้ว บางคนมันจบไปตอน27แล้วตอน32ถึง35มันเป็นโอกาสที่จะได้เริ่มต้นแล้วก็ ได้ดูใจแล้วก็ได้สร้างความมั่นคงกัน แต่ถ้าเกิดว่ารอบนี้มันไม่ได้แต่งงานหรือแต่งแล้วมันไปไม่รอดตอน 40 ถึง 43 ก็เป็นช่วงจังหวะที่จะเขาเรียกเป็นจังหวะคาดหวังได้ ว่าเราน่าจะเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่า คนที่ มีอายุประมาณหนึ่ง แล้วก็มีความ ใจเย็นมากพอแล้วพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ก็เป็นแบบนี้แหละ นั่นแหละคือจังหวะหรือโอกาสของคนวันศุกร์ที่จะมีได้แล้วถ้าเกิดว่า หลัง 43 ไปแล้วมันยังไม่ลงตัวใช่ไหม วันศุกร์ก็จะมีช่วงอายุมีใคร 48 ไหม ไปจนถึง 51 ช่วง 48 ถึง 51 เนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่คนวันศุกร์เนี่ย สามารถนะ ที่จะ มีความคาดหวังได้ว่า คนที่อยู่กับเราในช่วงนี้จะช่วยกันปลดหนี้ปลดสิน จะให้ความมั่นคงทางใจคือไม่ต้องคิดที่จะไปหาคนอื่น แล้วก็จะได้ มี เขาเรียกนะ มีความมั่นคงจากการตั้งตัวได้ โอกาสจังหวะของคนวันศุกร์เป็นดั่งที่อาจารย์พูดมาถ้าใครที่จะปรึกษาส่วนตัวเนี่ยอาจารย์ก็ยินดีเสมอ เราก็ลองดูว่า จังหวะไหนนะที่เราต้องการที่จะวางแผนกับใครเนี่ยก็เอาดวงมาดูกัน